สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Ringsideการเมืองเหมือนเช่นเคยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์การเมืองไทยนะฮะในรอบเจ็ดวันวิเคราะห์อดีตปัจจุบันอนาคตเกมอำนาจจะเดินไปยังไงต่อบ้างนะครับผ่านมุมมองของอาจารย์สุขุมนวลสกุลสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์ครับก่อนอื่นเลยเนี่ยอาจารย์ก็น่าจะเห็นนะแถลงผลงานในรอบเก้าสิบวันไปจนถึงการวาดภาพนโยบายที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
อ่า
นายกแพทองธารก็นำเสนอเต็มที่เป็น one stand up ไปเลยนะพูดอยู่คนเดียวเต็มที่เลยโชว์
ครับ ครับ
vision อาจารย์มองตรงนี้ ว่ายังไงบ้าง
สอบตกฮะ
เอ้า จบเลย
อ่าคือจริงๆแล้วมัน
<laughs>
การที่ประกาศล่วงหน้านะ
ครับ
นะจะมีทอล์กหมายความว่า standing show อย่างเงี้ยนะ
ครับ
เป็นมันมันมันต้องหลังจากพูดจบวันนี้แล้วเรื่องที่พูดต้องเป็น Talk of the Town
อ่ะ มันควรจะเป็นอย่างนั้น
นะตรงนี้มันควรจะเป็นอย่างนั้น
เออ
นะหรือคนจะมองฟังแล้วเนี่ยรู้สึกอ๋อ เราไม่ได้มองมุมนี้รัฐบาลก็ทำอะไรไปมากกว่าที่เราคิดอะไรเงี้ยนะ
ครับ เออเออ
นะแต่ในสุดเนี่ยปรากฏว่ามันอาจจะโชคร้ายก็ได้
ครับ
คือมันมีข่าวไอ้ไอ้การ
การเมืองบ้านใหญ่
การเมืองบ้านใหญ่ที่ถึงกับฆาตกรรมกันอะไรเงี้ยนะ
อ่า อ่ามีเสียชีวิต
มาปิดนั่นอย่างนึงแต่ก็ต้องยอมรับอีกอันว่าเนื้อหาในการพูดวันนั้นเนี่ยมันไม่ประทับใจมันไม่เรียกร้องความสนใจเท่าที่ควรนะเพราะว่าจริงๆเราพูดถึงเรื่องผลงาน
ครับ ครับ
เก้าสิบวัน
ครับ
แต่เอาเข้าจริงๆก็คือมันเหมือนกับการ พูดว่าปีหน้าหกแปดจะทำอะไรบ้างอ่า
จะจะทำอะไร อ่าเรื่องของผลงานมันก็น้อยมากจริงๆ
อ่าก็ต้องยอมรับว่า
ตรงตรง ฮะ
ท่านก็เน้นว่าเก้าสิบวันใช่ไหม
ครับ
คือท่านนับเอาช่วงที่ท่านขึ้นมาเนี่ย พูดถึงนายกท่านนี้นะ
ครับ
ก็ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน
อืม
จริงๆกันนะ
ครับ
อ่าแต่นี้พอมาประกอบเลยกลายเป็นว่าจริงๆแล้ว ข้างหน้าจะทำอะไร
อืม
ซึ่งข้างหน้าจะทำอะไรเนี่ย ก็ยังไม่ทำให้คนเชื่อว่าที่พูดนี่จะทำได้เพราะที่แล้วมาค่อนข้างจะมีปัญหาต่อหลายอย่างหลายหลายเรื่องที่น่าสนใจกับไม่ได้พูดตัวอย่างง่ายๆ
ครับ อืม
ผมน่าสนใจฟังอะไรรู้ไหม
ครับ
สนใจฟัง ว่าตกลงเรื่องอ่าเรื่องเรื่องภาษี
แก้รัฐธรรมนูญ อ่า
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
จะไปยังไงต่อ
อ่าว่าจริงๆแล้วที่รัฐมนตรีคลังไปปล่อยไว้
ครับ
คนยังจำอยู่นะ
ครับ
นะนายกยังไม่หนักแน่นพอนะ
อืม
ที่จะทำให้ที่จะยืนยันว่าไม่ไม่ไม่เอาแน่งานนี้อะไรเงี้ย
ครับ
อืม
อ่านะฮะมันเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าต้องยอมรับนะ
ครับ
คือคาริสม่าของท่านนายกเนี่ย เวลาท่านยืนอยู่เนี่ยมันดูไม่ได้เหมือนผู้บัญชาการคาริสม่าของท่านนายกเนี่ยเหมือนกับเหมือนกับคนที่อยู่ใน วงล้อมของพยัคฆ์ก็คนที่ยืนประดับ ท่านเนี่ย
เวลาแถลงใช่ไหมฮะ
เวลาแถลงเนี่ย
อาจารย์พูดถึงเวลาแถลง
อ่ามันมันดูเป็นคนซึ่งมีประสบการณ์มีฝีมือทางการเมืองมากกว่า
ก็เป็นระดับรัฐมนตรี
ไม่ใช่ระดับรัฐมนตรี
มาอยู่ข้างหลัง
ระดับหัวหน้าพรรคระดับอะไรพวกนี้
อ่าครับ
มันยืนดูแล้วโอ้โห ท่าทาง ท่าทางท่าท่าท่าทางเหนือกว่านะ
ขึงขัง เออ
นะมองแล้วน่าเชื่อถือกว่าด้วยอะไร
เออแต่แต่จะให้นายกไปยืนคนเดียวก็ไม่ได้นะอาจารย์มันไม่เป็นเอกภาพในรัฐบาลนะถ้ามาโดดเดี่ยวมาคนเดียวเนี่ยก็เลยต้องมากันเป็นแพ็คคู่แพ็คหลายคนเลยไม่ใช่แพ็คคู่
ทักษิณมาคนเดียวเป็นไงบ้าง
อันนั้นมันคุณทักษิณไง
อ่านี่มันคือทักษิณ
เออ
เพราะฉะนั้นแสดงว่าอันนี้บารมีความเป็นนายก ในแง่ของน่าจะเหนือคนอื่นยังไม่เกิด
ครับเพราะอะไรมันทำไมมันถึงได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
มันไม่เคยมีผลงานมาก่อน
โอ้
แล้วสิ่งที่พูดไปยังทำไม่สำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันสัก
ครับ
สักอย่างก็ว่าได้
มันมันมันเป็นรัฐมนตรีแบบจับพลัดจับผลูเข้ามาไงอาจารย์ พูดแบบนั้นได้ไหม เพราะมันอาจจะไม่ได้มีการวางแผน
มรดก มรดกตกใส่อะ
มันอาจจะไม่ได้มีการวางแผนอะไรมาตั้งแต่ต้นแต่ว่าเมื่อมันเกิดแล้วมันก็ต้อง the show must go on
จริงๆแล้วมันต้อง ถือว่าวางแผนมาแต่ต้นสิ
เออ
เพราะวางตัวมาเป็นอันดับนะ
ครับ
หนึ่งในสาม
อืม
ที่ทางพรรคเสนอ
ก็เห็นมีข่าว
โดยนำเอาคุณเศรษฐาออกมาก่อน
เออ
อืม
คือตอนแรกแกก็นึกว่าคุณเศรษฐาก็น่าจะอยู่นานกว่านี้
อ่านั่นประเด็นหนึ่งประเด็นต่อมาก็
ครับ
ก่อนถึงหน้าอุ๊งอิ๊งนี่ก็มีสลับ
มันควรจะเป็นคุณชัยเกษม
กับ
ตอนแรกมันก็เป็นข่าวว่าน่าจะเป็นคุณชัยเกษมแล้วมันก็มีการเปลี่ยนตัวเอาตอนท้ายเลย
ครับ อ่าก็ก็เหมือนกับว่าถูกบีบให้เอาส่ง
คุณอุ๊งอิ๊งนี่แหละ
อุ๊งอิ๊งเนี่ยเพื่อทักษิณจะได้เป็นประกันน่ะ
เอาจริงๆคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้ผิดอะไรที่จะต้องขึ้นมาอยู่ตรงนี้แต่ในอะไร
ไม่ได้ผิดอะไร อืมแต่ ต้องยอมรับว่า
ครับ
บารมีท่านยังไม่ดู
อืม
ไม่ดูเป็นผู้
ผู้นำ
ผู้นำรัฐบาลอ่ะ
เออเออ
อ่า
แต่ท่านก็พยายามที่จะปรับแก้ในส่วนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ตลอด
อืม
อาจารย์มองเห็นตรงนั้นไหม
แต่มันยังไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
ครับ
นะในความรู้สึกของผมก็คือยังไม่มีผลงานโดดเด่นอะไรที่พูดพอเราเห็นหน้าคุณอุ๊งอิ๊งแล้วนึกถึงผลงาน
อ๋อ ก็ให้ไปนึกถึงหน้าคุณทักษิณได้ไหมแบบนั้น
ก็นี่สิ
<laughs>
คนก็บอกว่าเวลา เวลาคุณทักษิณออกเนี่ยแก้ปัญหาได้มากกว่า
ครับ
แม้กระทั่งอย่างเรื่องเมื่อวานซืนที่คุณอุ๊งอิ๊งโชว์ตัว
อืม
ไปมานี่งานที่คุณทักษิณไปโชว์ตัวที่อุบลกลับเด่นกว่าอีกนะ
เขาเป็นคุณทักษิณ
เป็นคุณทักษิณแค่พูดยี่สิบนาทีนะ
ครับ
คนได้ไฮไลท์มาหลายตัวเหมือนกัน
แน่นอนอาจารย์มองไปถึงผลงานละ เก้าสิบ วันที่ผ่านมารัฐบาลเพื่อไทยอาจารย์ก็ยังมองว่าสอบตกผลงานก็ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ยังไม่ชัดเท่าไหร่
แล้วในอนาคตนโยบายปล่อยออกมาผมว่ามีน่าสนใจหลายอย่างนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของห้องเช่าจ่าย
ห้อง
สี่พัน บาทต่อเดือนนโยบายอ่า
สามสิบปี
สามสิบถึงเก้าสิบเก้า ปีอะไรก็ว่ากันไปตามรายละเอียดนโยบายสุราเสรี
ครับ ครับ
แล้วก็มีการเพิ่มโอกาสในการส่งออกข้าวให้รายย่อยรายขนาดกลางลงมาร่วมด้วย
อืม
รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาท
ไอ้รถไฟฟ้ายี่สิบบาทนี่
ตลอดสาย
ผมว่าคนในเมืองมันรอคอยอ่ะ
เออนะฮะมีกองทุน เอส เอ็ม แอล
ครับ
อาจารย์มองยังไงตรงนโยบายปีหน้า
ก็ถือถ้าออกมาได้จริงๆเนี่ยบ้านเมืองเศรษฐกิจมันมีชีวิตชีวาขึ้นนั่น
เออ
ผู้คนมีความรู้สึกว่า ได้รับการช่วยแก้ไขปัญหา
ครับ
นะเพราะนั้นคนจะมีเงินใช้จ่ายใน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 การใช้ชีวิตมากขึ้น
เออ
เพราะนั้นเศรษฐกิจมันก็จะ กระปรี้กระเปร่าขึ้น
ก็รอดูนะฮะ
ก็ก็อันเนี้ยผมว่าถ้าทำได้นะ นะเพราะนั้นตรงนี้มันมันมัน มันมัน มันยังไม่สร้างความมั่นใจ ให้กับผู้คนว่าทำได้
ครับ
นะ
เออแต่ว่าประเด็นก็คือว่าในบรรดานโยบายพวกนี้หลายนโยบายให้ไทม์ไลน์มาแล้ว เช่นช่วงกลางปีหน้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย มาแน่รถไฟฟ้าหรือช่วงตรุษจีน ดิจิตอลวอลเล็ตเฟสสองต้องเข้าการให้ไทม์ไลน์แบบนี้มันกดดันตัวเองเกินไปหรือเปล่าเกิดทำไม่ได้ขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้น
คืออันนี้เนี่ยผมคิดว่านะ
ครับ
ลุ้นกันแน่ๆว่าจะทำได้หรือไม่ได้นี่นะแต่ถ้าทำไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยนะ
อ่าผมก็ลุ้น ครับ
เขาก็เชื่อมั่นว่า ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงถึง
ครับ
อ่า
อ่า
พูดง่ายๆว่า ถึงจะทำไม่ได้เนี่ย
ครับ
อำนาจก็ยังอยู่ที่รัฐบาลชุดนี้หรือกลุ่มนี้
อ่า แต่มันอาจจะเสียคะแนนไปนิดหน่อย
เสียคะแนนไปนิดหน่อยหรือว่ามันยังไม่เปลี่ยนข้างเอาอย่างเงี้ย
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นการยังไม่เปลี่ยนข้างเนี่ยมันก็ทำให้หลายพรรคที่ยังเกาะอยู่กับรัฐบาลเนี่ย มันไม่ตีตัวออก
อ่าอ่า
อืมอืม
แต่มันมีคนผิดหวังเป็นเรื่องของปากท้องล้วนๆเลย
อืม
ไม่ได้มีการพูดในเรื่องของประเด็นการบ้านการเมือง
อ่าอ่า
โครงสร้างบ้านเมืองก็ยังเหมือนเดิม
อ่า
อาจารย์มองว่ายังไงเป็นหนึ่งในคนที่ผิดหวังกับอะไรแบบนี้ไหม
ไอ้ไอ้ไอ้ผมมันพ้นแล้วน่ะ
พ้นละหลุดละ
อ้าวครับแต่คนที่ทำมาหากินเนี่ย
อ่า ครับ
เขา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 คิดว่า รัฐบาลขึ้นมาคราวนี้นะ
ครับ
ที่แต่งตั้งรัฐบาลข้ามข้ามฟากเนี่ย
ครับ
ไม่ทไม่ทำให้บ้านเมือง ดีขึ้นเหมือนรัฐบาล คราวที่ ปล่อยเดียว ไทยรักไทยหรือ
อืม
พลังประชาชนอะไรพวกนั้น
สมัยนั้นเพื่อไทยยุคคุณยิ่งลักษณ์
ครับ ครับ
เขาอาจจะคาดหวังภาพแบบนั้น
ครับ
แต่โอกาสที่มันจะกลับไปมันมีน้อยมากแล้วล่ะ
อันนี้ยังไม่ถึง มัน มันก็ไม่แน่ก็คราวนี้มันมัน อะไรอ่ะ
ครับ
คือข้อสำคัญที่สุดนี่คือวันนี้ บางทีมันมีคำถามคำถามเดียวที่ตอบยาก
ครับ
เอาเงินจากไหน
นี่ไงขึ้นภาษีเลย
เนี่ยคือที่ผู้เสนอมาเนี่ยมันถึงทำให้คนกลัวว่า จะเอาวิธีหาเงินง่ายๆคือขึ้นภาษีไง
ครับ อืม ตอนนี้คนมันก็เริ่มกังวลคือนโยบายเกิดได้ถ้าภาษีเก็บได้มาก
ครับ ครับ
ถ้าเกิดขึ้นภาษีนโยบายก็อาจจะรันไปได้จริงๆมันก็กระทบกับเราอีก
ครับ ครับ
นะฮะก็คืออยู่กันแบบลุ้นๆแหละสำหรับพี่น้องประชาชน
อ่า ครับ
ชั่วโมงนี้ โอกาสที่พรรคเพื่อไทยเนี่ย จะกลับไปทำนโยบายแล้วทำได้แบบเต็มที่เท่าใจฝันแบบยุคไทยรักไทยหรือ หรือยุคของเพื่อไทยยุคคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นไปได้ไหมมีโอกาสไหม
ก็นี่ ทักษิณไปพูดที่อุบล
ครับ
เลือกพวกเราให้มากขึ้นนะมันก็เป็นการเรียกร้องข้อต่อแทนใหม่ก็คือจะทำได้คุณต้องเลือกผมให้มากพอ
มันต้องมากพอขนาดไหนอ่ะ
มากพอขนาดที่จะ ที่จะไม่ต้องง้อพรรคอื่น
เออเป็นพรรคเดียว
เป็นพรรคเดียว
สองร้อยห้าสิบขึ้น
ซึ่งเขาเชื่อว่าเขา คือต้องยอมรับว่าพลังประชาชน
ครับ
สมัยก่อนเคยทำได้
ครับ
การเกินครึ่ง
โอ้ยเพื่อไทยก็เคยทำได้
อ่าก็เนี้ย
เพื่อไทยก็ทำได้ไทยรักไทยก็ทำได้
เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่เคยทำได้เขาก็ยังเชื่อว่าเขาต้องทำได้
แต่แต่เขาไม่ได้มองบริบทการเมืองที่มันเปลี่ยนไปเลยเหรอว่ามันมีพรรคประชาชนขึ้นมาแล้วกลุ่มด้อมส้มคนรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วพรรคอื่นๆก็มีความเข้มแข็ง มันไม่ได้ต่อสู้กับพรรคประชาธิปัตย์เหมือนเมื่อก่อนคู่แข่งมัน
นั่น นั่นคุณมอง
เออ
แต่เขานี่ค่อนข้างจะมองก็พูดกันตรงๆนะเขาคงจะมองว่าประชาชน
ครับ
กำลังเดินไปในทิศทางที่ที่ไม่มีวันประสบความสำเร็จ
เขาอาจจะมองอย่างนั้น
เขามองอย่างนั้นก็ทิศทางเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นจากการผิดหวังจากทิศทางเก่า ก็คือถ้าเพื่อไทยทำไม่ได้คน
นโยบายปีหกแปดเนี่ย
คนก็หันไปอีก
เออโอ้ท้าทายพรรคเพื่อไทยนี่ถือว่า เล่นเกมเสี่ยงอยู่หลายๆครั้ง
เขาเรียกว่า ลอยทางเดินเก่าอะพรรคประชาชนก็ตัดสินใจแล้วคือเขาว่าเขามาทางนี้เขามีทางประสบความสำเร็จ
เออเขาไป
เพราะว่าเพื่อไทยทำไม่สำเร็จ
เออเขาไปทางอุดมการณ์
ทางเดินการลองประชาธิปไตยไม่เดินลงถนน
ไม่เอาทหาร เออเขาไปทางนี้แหละ
ครับ
นะฮะแต่ประเด็นก็คือว่าเพื่อไทยเนี่ยอย่างที่อาจารย์พูดเสมอว่ามันขึ้นอยู่กับผลงาน
ครับ
ไปต่อได้หรือไม่ได้ของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ ครับ
มันอยู่ที่ผลงาน
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดทำไม่ได้สะดุดขาขึ้นมาจริงๆเนี่ยคดีความมากมายปักหลังพรรคเพื่อไทยอยู่นะ
ใช่
โจทย์ยากไหมตรงนี้
ไม่รู้นะผมมีความรู้สึกว่าไอ้ไอ้ข้อกล่าวหาต่างๆไปมาตกลงนี่มันเก๊เสียกันได้เหมือนอย่างที่พรรคเกิดขึ้นในพรรคพลังประชารัฐนะ
เออ ครับ ตอนนี้
อ่า ทำไมจบง่ายๆอย่างเงี้ย
อ่า ก่อนหน้านี้ไม่ยอมกันเลยนะ
อ่าเมื่อก่อนนี่ไม่ยอมกันจะเอา
จะเก็บกันเอาไว้อย่างนี้แหละ
จะเป็นจะตายกันนะอ่าอ่ากลัวอีกฝ่ายไปไปเคลื่อนไหวใช่ไหม
อ่า ครับ
ในที่สุดพอโดนเข้าไปเนี่ย ถึงวันนี้
อืม
ปล่อยดื้อๆอย่างนั้นนะ
อืมเขายิงกล่องดวงใจ
ครับ
ผมใช้คำว่ากล่องดวงใจนะผมไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมอะไร
อ่า แต่ผมยังเชื่อว่ายังไม่จบนะ
ยังมีอะไรอีกอะพรรคพลังประชารัฐจะเอาอะไรไปสู้เหลืออยู่สสสิบกว่าคนเนี่ยอาจารย์
ผม ไม่ใช่ทื่อถอยยังถอยไม่พอที่เขาต้องการ
เอาเหรอ
อืม
มึงถอยได้อีกเหรอ
ผมว่าเขาบีบคือไม่อยากให้เหลือบิ๊กป้อมอยู่ในสนามการเมืองแล้วผมเชื่อนะในตรงนี้อีกประการหนึ่งก็คือคนที่อยู่กับบิ๊กป้อมตอนนี้เนี่ย
ครับ
มันเริ่มเหลียวซ้ายเหลียวขวาแล้วนะ
ต้องหาทางไปแล้ว
ต้องหาทางไปแล้ว
เออต้องกระโดดหนีแล้ว
ครับ
ชั่วโมงนี้
อืม
บิ๊กป้อมโดนหนักเหลือเกินแล้วก็ไม่รู้จะเอาอะไรไป
ครับ อ่าไปกู้อ่าใช่ใช่
สู้กับเขาด้วย เอออันนี้ก็ยังเป็นการต่อสู้ของของคุณทักษิณกับบิ๊กป้อมอยู่
ไม่ไม่คือผมอ่าเป็นการต่อสู้ตรงนั้นนะทีนี้ตรงนี้มันอย่างเงี้ย
อ่า
เห็นไหมเรื่องใหญ่ๆนี่เขายังนั่นกันได้
ครับ
เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยเรื่องอื่นๆเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องย่อยๆได้
เพราะนั้นมันใหญ่จริง
อ่า
เพราะนั้นมันถึงขั้นเอานายกคนหนึ่งหลุดไปเลย
อ่าคนใหญ่ต่อคนใหญ่อ่า
เออเรื่องอื่นก็คือเรื่องเล็ก
ครับ
มันก็ยังพอคุยกันได้
อ่ามันมันเกลี่ยกันได้
อ่ะแต่ถ้าพูดถึงคุยกันโอกาสหารือการจับมือกันเพื่อไทยประชาชนมีโอกาสไหม
ผมว่าประชาชนเขาเลือกแล้วนะคือคุณต้องมองประชาชนต้องมองแยกนะประชาชนเขามองว่าเขาวันนี้ร้อยสี่สิบนะเว้ย ที่หนึ่งนะ
ครับ
นะเพราะนั้นต่อไปเนี่ย ก็น่าจะถึงสองร้อยห้าสิบได้
อืมนี่ไงที่ผมบอกว่านี่แหละพรรคประชาชนที่เขามองเนี่ยพรรคเพื่อไทยจะไม่กังวลใจเลยเหรอ
พรรค ประชาใจบอกไม่กังวล
เออ
ทิศทาง ลักษณะอย่างนี้คุณลักษณะอย่างนี้นโยบายอย่างนี้
ไปไปไม่รอด
ไปยากคนต่อต้านคนที่กลัว กลัวภัยของ ความคิดใหม่ๆเนี่ย
ครับ
ไม่เอาด้วย
ไอ้ไอ้ไอ้คำว่าไปไม่รอดของพรรคประชาชนเนี่ยมันจะไปไม่รอดในเชิงของจำนวนเสียงมันจะลดน้อยลงหรือมันจะถูกกฎหมายจัดการ
สองอย่าง
อืม
สองอย่าง
คือร้อยสี่ร้อยห้าสิบเสียงเนี่ย ถือว่าเยอะที่สุดเท่าที่พรรคประชาชนทำได้แล้ว
นี่นี่ นี่เท่ากับถูกฆ่ามาสองหนแล้วนะ
ครับ
นะตอนนี้นี่ ไอไอตัวที่ เอาขึ้นมาชูเนี่ย ไม่ถึงขนาดที่ว่า คุณพิธาแล้วนะ
เออเออ
อ่าลงไปลงไปน้อยกันลงไปหมายความว่าศรัทธาของคนนี่กลายเป็นคนบางทีอะไร เอ่อเพิ่งสร้าง
ถือว่ามาถูกจุดตีถูกคนเลย
อ่าก็แต่อีกฝ่ายก็เท่ากับคือตีทียวบทีอ่ะ
เออ เออเออมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะสร้างมาตั้งนานโดนเขาทุบแปะทุบแปะตลอดเลย
เหนื่อย อ่าอ่าครับครับ
อ่ะแล้วอย่างพรรคเพื่อไทยเกิดทำภารกิจไม่สำเร็จ คดีเยอะแยะอย่างนี้มันจะเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไหม ฝ่ายผู้มีอำนาจไม่เอาแล้วพรรคเพื่อไทยใช้งานคนอื่นต่อ
คำถามก็คือใช้ใครซึ่งตอนนี้ก็มองกันดูอยู่ว่าถ้าผิดพลาดไปจากนี้นะ
อืม อืม เฮ้ยพรรคโอกาสใหม่ไงอาจารย์
อะ
พรรคโอกาสใหม่ไงเขามาแล้วเนี่ย
เป้าก็ไม่หันไปดูแล้วต้องเหลียวกลับเลย
เอ้ยหันปุ๊บกลับมาใหม่
อ่ากลับมาเลยครับเพราะอะไรจำหน้าได้หมด
อะไรครับเนี่ย เออคนกันเอง
ก็ไม่ใช่คนกันเอง
อืม
ระบอบเก่าแก่อนุรักษ์ชัด
กับข้าราชการเก่า
อืม อ่า
เออสายผู้ว่ารองผู้ว่ามาเต็ม
อ่าอ่า อ่าตอนนี้คนที่พยายามเนี่ย
ทำไมไม่ อืมอืม
ในแง่ที่จะเป็นตัวแทนของอีกฝ่ายเนี่ย
ครับ
มันกลายเป็นพรรคภูมิใจไทยนะ
พยายามที่จะเป็นตัวแทนของฝ่ายขวาจารีตนิยม
อ่าอ่าใช่ใช่
แต่มันก็ยัง ยังไม่ใช่
ยัง ยังไม่ใช่ยัง
ชั่วโมงนี้ยังไม่ใช่
ชั่วโมงนี้ก็ยังให้โอกาสพรรคเพื่อไทยอยู่
เออต้องเป็นโอกาสพรรคเพื่อไทยในการทำภารกิจตรงนี้
อืม อ่าเขายังไม่เชื่อว่าพรรคอื่นจะสามารถต่อต้าน การลุกลามของการลุกลามของ
อุดมการณ์
ประชาชนได้
อ่าแล้วก็พรรคประชาชนได้
ครับ
มีแต่พรรคเพื่อไทยที่ทำได้
ครับครับมีแต่พรรคเพื่อไทยที่ที่มีมีกำลังพอ
อ่าแต่พรรคเพื่อไทยก็ มีอะไรดึงรั้งไว้ตลอดเช่นกฎหมายอะไรก็ตามที่มีการฟ้องตลอดก่อนหน้านี้
อ่าใช่ใช่ อ่าก็มีการเนี่ยบีบก็ตายกายก็รอด
อืม นโยบายต่างๆที่พรรคเพื่อไทยคิดขึ้นมา
อืม
ถ้าเป็นในเชิงอุดมการณ์โครงสร้างการเมืองโดนตัดขาสกัดตลอดเหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่ะพรบกลาโหม อาจารย์มองว่ายังไงพรรคเพื่อไทย
คือทำขึ้นมาเนี่ย
กล้าเกินไปไหม
ไม่ใช่หรอก
เฮ้ย
คือจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเพียงแต่ว่าคือไม่มีใครพูดแต่แรกเลยยอมรับเลยว่าการปฏิวัติดี
ครับ อืม
แต่ถึงเวลาที่มันเกิดเพราะมันจะต้องเกิดเกิดมันต้องเกิดแบบที่ท่านอนุทินพูดอ่ะคือถ้านักการเมืองทำดีเนี่ยมันไม่เกิด
อืม
นะ
ครับ
แต่ถ้านักการเมืองทำไม่ดีคนก็หาที่อื่น
อืม
มันก็หาอำนาจอื่น
ครับ
ตรงนี้
หาช่องอื่นไป
ครับ
มันก็ขึ้นกับ พฤติกรรมนักการเมืองเป็นหลัก
พฤติกรรมพฤติกรรมนักการเมือง รวมทั้งพฤติกรรมของทหารด้วย
อ่า ครับ
ถ้าทหารไม่มีตัวเต็งไม่มีตัวเชื่อมั่นคนก็ไม่ไปเหมือนกัน
เออ
อืม
อย่างเช่นสถานการณ์ตอนนี้
อ่าตอนนี้ทหารไม่ได้สร้างไว้เห็นไหม
อ่า
แต่ว่าบิ๊กตู่กลับมาก็รู้สึกว่าพอใจในบทบาทใหม่แล้ว
นะฮะ ครับเป็นองคมนตรี
อ่า
คือเขาไม่ลงท่านไม่ลงมาแล้ว
ครับ
ท่านอยู่ข้างบนแล้วสบายใจทำงานมีรอยยิ้ม
อ่าเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเพื่อไทยน่าจะรู้ว่าทหารนี่ไปพอสมควรนะ
อ่าอ่า
อ่าน่าจะเร่งทำไอ้สิ่งที่ตัวคิดว่าทำให้บ้านเมืองมีชีวิตชีวาขึ้น ครับ
อ๋อแต่พอถึงเวลาก็เหมือนยักแย่ยักยันนะ
อ่าก็ยังกลัวอยู่
ใส่เกียร์ถอยไว้เหมือนกัน
ครับ
เออ
ทีนี้ก็เนี่ยอ่านไปมองขอโทษนะครับแม้กระทั่งการถือว่าประวิตรนี่เป็นคู่แข่งเนี่ยมันก็
ครับ
มันก็มันก็ ขาดความเชื่อถือในพลังตัวเองไปแล้ว
เออเออ
เพราะว่าถ้าดูไปแล้วคุณประวิตรหมดแล้วอ่ะ
เออเออ อาจารย์กำลังจะบอกว่าให้พรรคเพื่อไทยมองข้ามคุณประวิตรไปเลย
เอออย่ามานั่งเสียเวลาอยู่ตรงเนี้ย
ยังจะดีดีกว่า อ่า
อืม
จะจะไปจะจะไปสู้อะไรก็ก็มองภาพใหญ่ไปเลย
อ่าเผลอๆนี่โทร โทรศัพท์ไปบอกพวกที่อยู่กับคุณประวิตรเนี่ย
อืม
ว่าจะย้ายมาอยู่พรรคนี้ไหม
เอาให้มันจบเออนะฮะคุยกันทำให้มันง่ายๆแล้วเพื่อไทยจะมาดันพรบกลาอย่าเรียกว่าเพื่อไทยสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมาดันพรบกลาโหมตรงนี้มันจะสร้างความ
อืม อืม ครับ ไม่ได้ดันเราถึงเวลาก็กลายเป็นว่า ก็หมายความว่า ขึ้นอยู่กับมติของรัฐของสมาชิกสภา
อ่าอ่า
แต่ผมดู ไอ้เรื่องนี้ตรงไหนรู้ไหม
ครับ
ผมไปดูเรื่องที่ว่าคนเสนอคือ
คุณประยุทธ์สิริพานิช
กับหมอเจือใจไง
อ๋อครับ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 
เพราะนั้นตรงนี้จำได้ไหมหมอคนนี้เป็นคนพูดเรื่องยุบสภา
อ่า
อ่าแล้ววันนี้ถ้าพูดขึ้นมาเนี่ย หมอเจือใจไม่ใช่โนบอดี้ในพรรคนะ
ครับครับครับ
เป็นคนที่ขาใหญ่ของพรรคแบบคุณหัวเขียงนี่
เออ
เอามาร่วมคิดอ่ะ
ครับครับไม่ธรรมดา
เพราะนั้นแต่ไอ้คำที่พูดคราวที่แล้วเรื่องยุบสภาเนี่ย
ต้องเอาไปคิดนะ
ต้องเอาไปคิดนะว่ามันไม่ใช่มาจากขี้ไก่นะ
อ่า
อ่า
ไม่ได้พูดเล่น
ไม่ได้พูดไม่ได้พูดเล่นมันพูดของขาเป็น
เป็น somebody
somebody เออพูดจาก somebody
อ่าเป็น somebody ชื่อหมอเชิดชัย
ครับ
ตันติศิริน
ครับ
เอาแล้วถ้าพูดถึงกองทัพเนี่ยมีพรบกลาโหมมาป้วนเปี้ยนจะมาจัดระเบียบกองทัพอาจารย์ว่ากองทัพหงุดหงิดไหม
อะไรมันจะอาจจะหงุดหงิดจะอะไรก็แล้วแต่แต่ถึงคราวเป็นรองเขาก็ต้องยอม
อืม
แต่ว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยในอดีตก็เคยเกิดนะ
ครับ
ในอดีตเมื่อก่อนเนี่ยก่อนหน้าที่จะมี ห้าสิบกว่าที่จะมีสภากลาโหม
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยสมัยคึกฤทธิ์ไง
อืม
กองทัพเสนอคนเป็น คนเป็นรองผู้บัญชาการทหารบก
ครับ
คนหนึ่งปรากฏว่า คุณคึกฤทธิ์เป็นนายกคุณประมาณเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ
เปลี่ยนซะนี่
อืม
เป็นพลเอกฉลาดหิรัญศิริ
ครับ
ผลปรากฏว่ากองทัพปั่นป่วนนะ
อืม
นะจนในที่สุดก็ เลือกตั้งใหม่ คึกฤทธิ์สอบตกคิดดูดิ
ครับ
เพราะว่าทหารในแกลงบางซื่อสมัยก่อน
อ่าอ่า
ทหารสั่งไม่ให้เลือก
ครับ
ปรากฏว่า
ตัวคือลิสอบตกนี้เป็นปัญหาแล้วนะ
ปัญหาเป็นไม่ได้แล้วเพราะสมัยนั้นใครจะเป็นนายกต้องเป็นสส
ต้องเป็นสสด้วยครับ
ก็ได้หม่อมราชวงศ์เสนี
เออ
ท่านก็จะแก้ปัญหาด้วยการดึง พลเอกกฤษ
ศิวรา
ศรีวราที่ เกษียณพอดีมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ เออ
ก็ปรากฏว่าเกิดปัญหาขึ้น คือท่านกิน ข้าวเหนียวมะม่วงตาย
เอา
คนบอกว่ามันมี
มีอะไรบางอย่าง
อ่ามีแยบยล
เออ โอ้
เห็นไหม
ครับ
เมื่อก่อนเล่นกันอย่างนี้เหมือนกัน
เออเออเออ
นะวันนั้นตอนนั้นก็ เขาบอกว่า คนนอกไปก้าวก่ายในกองไปแทรกแซงในกองทัพที่ไรเนี่ย
ครับ
ก็ก็จะมี
มีความวุ่นวายแหละ
มีความวุ่นวายเกิดขึ้น
เออแต่จะเป็น
ก็เลยตอนหลังก็มาสร้างเจ็ดคนของสภากลาโหมใช่ไหม
อ่า
อ่า
ก็คืออยู่กันจนถึงปัจจุบันนี้
ครับ
ในเจ็ดคนก็มีฝ่ายการเมือง
อ่าในเจ็ดคนนี้ไหมครับถ้าเจ็ดคนนี้เสนออะไรแล้วนายกไม่เกี่ยวแล้ว
อ่าเพราะว่าเขาถือว่าส่ง
ต้องรับสนองตามนี้
ฝ่าย ตัวแทนนายกเข้าไปอยู่ในเจ็ดคนแล้ว
ครับ
แต่ในเจ็ดคนมีฝ่ายการเมืองคนเดียวเองนะ
รัฐมนตรีกลาโหม ครับ
<laughs> สองคนสองคน
ครับรัฐมนตรี
ให้ปลัดกลาโหมอีกคนนึงเพราะส่วนใหญ่จะตามฝ่ายการเมือง
อ่า ครับ
แต่อีกห้าคนนี้คือของกองทัพหมด
เขาจะหมดครับ
ก็คือเรื่องของพรบกลาโหมอาจารย์คิดว่าสุดท้ายก็จบไป
ก็จบไปจบ
ถือว่าโยนหินถามทางแล้ว
คุณดูดิ
ครับ
ปรากฏว่าผลนี้นี่ ทหารไม่ออกความเห็นเลยอ่ะ
ครับ เออ
แสดงว่าทหารอ่อนตัวลงไหม
อืม
ถ้าเป็นต้องอ่อนทหารต้องออกมาแยกเขี้ยวคิดได้ไง
ครับ อ่าต้องมีพูดอะไรออกมาบ้าง
อ่าอ่า
ถ้าเป็นยุค
นี่นี่ปิดปากหมดอ่ะ
ถ้าเป็นยุคเรืองรองเฟื่องฟูนี่ต้องมา ตั้งแถวตบเท้ากันอยู่ในค่าย
อ่าต้องอ่า ครับครับ
นะปกป้องเกียรติยศ
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวนี้ไม่เห็น
ไม่เห็นก็แสดงว่าทหารเองก็ยังคุมกันไม่ติด
หรือว่าฝ่ายการเมืองเขาจบเกมกันไปแล้วเพราะพรรคร่วมไม่มีพรรคไหนเอาด้วยเลย
นั่นไม่ใช่อย่างนั้นแหละแต่ว่าจริงๆแล้วคือทหาร ยังเกาะกันไม่ติดเหมือนกัน
อ่า
อย่างที่ได้เคยคุยหลายครั้งได้พูดไว้ก็คือไม่ได้สร้างไว้
ครับ ไม่ได้สร้างไว้
พอหมดจาก พอหมดจากบิ๊กตู่กับประวิตรก็จบ
อ่า
ไม่ได้สร้างไว้
ครับ ที่ไม่ได้สร้างไว้เพราะเขารู้สึกว่ามัน
เพราะครั้งแรกเขาจะต่อ
อ่ะ ต่อยังไงอาจารย์
ก็เอาก็
มันก็ตามวาระอยู่แล้วนี่บิ๊กตู่
ก็ ไม่ก็จะต่ออีกสองปีไง
อืม
ลงเลือกตั้งครับที่แล้วเสนอชื่อในนามพรรครวมไทยสร้างชาติไง
ครับครับครับ แต่มันไปไม่ไหว
ก็ไปไม่ไหวก็เห็นชัด ผลเลือกตั้งคะแนนขาดอ่ะ
เออมันขนาดนี้แล้ว
อ่า
ถ้าฝืนต่อจะกลายเป็นบิ๊กป้อมสอง
ใช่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 
บิ๊กตู่ก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ไหวตัวทัน
ครับ
ปล่อยพี่ชายเคว้งคว้าง
ไม่ใช่ปล่อยพี่ชายของยังพี่ชายไม่ยอมปล่อย
ดื้อรั้น
ทำท่าจะปล่อยเหมือนกัน
เออ
แต่เสร็จแล้วพรรคพวกอยากจะอาศัยลมใต้ปีกท่าน
อุ้ม
อ่า
อุ้มกันขึ้นมา
ครับ
แล้วพระพวกที่อุ้มตอนนี้ก็แตกกระสานสั้นเซ็นกันไปหมดแล้ว
ครับ ไม่ไม่หมดยังเหลืออยู่
นะฮะ สิบเก้าคน
ยังเหลืออยู่ คนที่ได้ประโยชน์ไม่รู้ ใครนะ
อืม
ที่คนกำลัง อะไรตามหาอยู่เนี่ย
ครับเออ นะฮะการเมืองไทย มันก็เป็นซะแบบนี้ ก็ต้องดูกันไปยาวๆนะฮะว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อแต่ว่าที่แน่ๆเท่าที่ฟังอาจารย์มาก็คือ
ครับ
พลานุภาพของพรรคเพื่อไทยชั่วโมงนี้ก็ยัง
คือจริงๆต้องยอมรับว่าว่าคุณมีโอกาสทำอะไรที่คิดว่าทำแล้ว
เอกอุ เออเออเออ
ทำให้คนคิดว่าโอ้ใช่เว้ย
ครับ
ทางนี้แหละคือทางที่เรา มาถูกแล้ว
อืม
นะท่านเคยขึ้นมาแค่ไม่เท่าไหร่ก็ทำให้คนเกิดความเชื่อมั่นคราวนี้วันนี้ท่านก็คงมองดูว่ามันไม่ใช่รัฐบาลเดี่ยวไงนะ
ครับ เงื่อนไขมันเยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะ
เงื่อนไขมันเยอะคือมันนอกเหนือไปจากไอ้ทิศทางการเมืองแล้วเนี่ย
ครับ
มันยังมีนิติสงครามเพิ่มอยู่ด้วย
อ่า
พระท่าติดคุกติดตารางกันอีก
ครับ
พระท่านี่กลายเป็นจำเลยในศาลอีกอืมอืม
เออนิติสงคราม
ครับ
มันก็ยังอยู่
ครับ
เป็นชนักปักหลัง
ครับ
พลาดไม่ได้
ครับ
นะฮะแล้วภารกิจพิชิต พรรคประชาชนพิชิตด้อมส้มก็ต้องทำให้สำเร็จ
อ่าตอนนี้ก็ ด้อมเหลืองก็จะกำลังเห็นว่ากินคงกินข้าว
น่ากลัวไหมภาพนั้นทานอาหารร่วมกัน
ก็ไม่น่าไม่น่าไม่น่าจะจุดติดนะ
อืม
เพราะคนมองอยู่แล้วว่าไปทิศทางนั้นเนี่ยมันไปสู่ทิศทางเก่าอะ
ครับ
ทิศทางเก่ามันพิสูจน์แล้วมันทำให้บ้านเมืองวังเวง
เออ
คนมันเกิดความวังเวง
ครับ
อืม
วังเวง นะฮะ
วังเวงก็คือไม่รู้จะไปไหน
ก็คือเอามาทานอาหารร่วมกันก็เหมือนที่คุณนิพิษพูดแหละว่าเป็นแค่การทานอาหารร่วมกันไม่ได้มีนัยยะอะไร
อ่า
จริงๆคงมีนัยยะแหละ
อ่า
แต่จะบอกไปก็คงไม่ได้แต่ถ้าให้นักวิเคราะห์อย่างอาจารย์มองก็คือไม่มีอะไรในกอไผ่
อ่าไม่ใช่ไม่มีอะไรแล้วก็ไปยังก่อก็ไม่ ยังไม่รู้จะเอาไงดี
เออเอาเดี๋ยวไม่รู้ว่าอะไรจะทำยังไงดีแล้วจะมานั่งทานข้าวร่วมกันไปทำไมปล่อยภาพออกมาทำไมอาจารย์
อ้าวก็ ก็มาลองดูว่านี่ถ้าก็เกิดไม่ยอมคำเรียกตามคำเรียกร้องภายในสิบห้าวันเราจะจะร่วมกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอ อ
ผมจะผมออกไปนี่จะสายเดี่ยวไหมหรือว่าจะมีพวกท่านออกมายืนเคียงข้าง
เออเออ
อ่าหรือว่าพวกท่านจะเป็นกำลังหนุนแล้วก็ว่ากันไป
เออเออแล้วสรุปเขาจะมาหนุนไหมหลังสิบห้าวันแก๊งเนี้ย
อ่า ผมว่าตอนตอนนี้ยังไว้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 เขาเรียกไว้เชิงกันอยู่
โอ้โหสิบห้าวันนี้มันแป๊บเดียวเองนะอาจารย์นี่มันก็ผ่านมาสองสามวันแล้วนะ
วันเดียวก็มาก
เออ
วันเดียวก็ขอหยุดคิดได้
ตัดสินใจวินาทีสุดท้ายเลย
อ่า
เดี๋ยวรอ
รอดูรอดู
คุณสนธิก่อนสิบห้าวันคุณสนธิทำไงถ้ามีคนมาร่วมเยอะเอ้ยเดี๋ยวตาม
ครับ อ่าอะไรเงี้ย
เกิดน้อยก็
อ่าอย่างตุไม่ยังไม่ถึงเวลา
เอ้ย เออยังไม่ถึงเวลาไว้ใจคุณสนธิเอาอยู่บ้านเมืองก็เดินต่อไป
ครับ
นะครับส่วนคนที่จะลงถนนเขาก็หาช่องอยู่ตลอดเลยเนาะ
ไม่รู้
เออ
ว่า คือลงถนนนี่มันไม่ง่ายเหมือนเราขึ้นรถเมล์เนี่ย
กับ
นะลงถนนเนี่ย มัน ลงไปนั่งยืนนอนอยู่เนี่ย มันมีค่าใช้จ่าย
อืม ฝ่ายสนับสนุนเอาด้วยไหม
ครับ
เพราะสุดท้ายก็อาจจะลงถนนไปแล้วได้แค่ออกกำลังกาย
ครับ
ไม่ได้อะไรเลยโอเคครับอาจารย์ครับสำหรับวันนี้นะฮะได้ครบถ้วนจบทุกประเด็นแล้วมากันในเรื่องของการชุมนุมในตอนท้ายด้วยนะครับ
ครับ
ก็อาจารย์ก็ยังมองว่ายังไม่ใช่เวลาที่จะจุด
ครับ
ม็อบติด
ครับ
นะฮะส่วนบ้านเมืองก็ไปกันแบบนี้นะคุณทักษิณกับภารกิจพิชิตด้อมส้มก็ยังคงต้องเดินหน้า
ครับ
ต่อไปนะครับขอบคุณอาจารย์สุขุมเป็นอย่างยิ่งที่ให้เกียรติกับทางรายการในวันนี้ขอบคุณครับ